ตอนนี้ไอ้เนโกชาก็ พวก มีการคืนชีพ mutant จนมา มีตัวละคร mutant เก่ากลับมา สู้กับ ฝ่ายฮีโร่ฝ่ายฮีโร่รวมพลังกับ ตัวร้ายบางตัวเพื่อสกัด mutant ที่ฟื้นขึ้นมาใหม่ ชุบชีวิตเกาะ เกาะเจโนชาของแมกนิโต ที่ล่มสลายไป ที่เป็นแดนสวรรค์ของ mutant มี mutant อยู่เป็นล้านๆก็ปล่อย ปล่อยเทคโนเทคโนไวรัสเนี่ยมันชื่อ ที เอ ที โอ ไวรัส มันเป็น techno organic ไวรัส ทำให้ mutant ที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมา เป็นล้านๆฟื้นมาเป็นล้านๆ
โหน่ากลัว
คือแบบผมเห็นบางบางค่ายอ่ะทำตัวละครฟื้นมาสิบตัวยี่สิบตัวร้อยตัวเลย คือแบบเบเบมากพอเจอมาเวลฟื้นกันที ทั้งเกาะฟื้นทั้งเกาะฟื้นเป็นล้านคนเลย
เฮ้ยแต่ร้านคนเราไม่มีพลังสักคนนะพี่ เราฟื้นมาเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ดู ไม่เป็นนะคือธรรมดา พวกกลายพันธุ์นี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ฟื้นฟื้นมา อ่ะก็มี ใน Earth หลักก็มีเท่านี้
ๆ
มีอะไรไหมครับ
มีนัวพวกนัว
หมด พวกซีรีส์นัว
นัว
ซีรีส์นัวนี่ไม่ได้อ่านเลย
อ๋อนัว
เอ็กเป็นนัวบูบูลีนัวเขามานัวเนี่ย นัวนี่มันมาจาก ผมเข้าใจว่ามาจากฟิล์มนัวที่หนัง หนังแบบหม่นมืด dark dark
ภาพจะแนวแนว มีทั้ง X-Men Wolverine Daredevil Punisher Spider-Man แล้ว Luke Cage
สไปเดอร์แมนก็เด่นหน่อยถือปืน ใส่แว่นใส่แว่นแว่นแบบ เหมือนไอ้โม่งคลุมหน้าแล้วมีตาแล้วมีปืนเนี่ย ไม่ได้อ่านตอนสั้นๆตัวหนึ่งก็มีมาสามสี่เล่มสี่เล่มนะ อย่างมีตัวละสี่เล่มสี่เล่มไม่รู้ว่ามันเกี่ยวพันกันด้วยหรือเปล่า คือเป็นจักรวาลนัวทุกทุกตัวละครอยู่ในนั้นหมดเลย อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อยากรู้จะมีตัวอะไรให้ให้มันหนูกันได้อีกไหม
มา
เราน่าจะครบแล้วฝั่งเรา
ครบแล้วครับมันครอบคลุมแล้ว โอเค มาเวลก็ ให้จบแล้วกันไม่อยากพูดไปเยอะมันจะไปทับเส้นกันเปล่าๆขอขอฟังดูอีกค่ายนึงแล้วกัน อ่าเข้าเข้าดีซีแล้วกันครับ
ดีซีนะครับ โอ้โหเยอะเป็นไงเห็นเปล่า
ยัง
ดี ซี เนี่ยฮะ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันแปด ก็คือ Final Crisis ยังไม่จบ เพิ่งมาจบเอามาปีนี้ ช่วงเดือนมกรากุมภาพันธ์ครับ ก็ปูเรื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่า ว่า Darkseid ใช้สมการ Anti Anti-Life ควบคุมคนทั้งโลก เปลี่ยนคนทั้งโลกให้กลายมาเป็นสมุนของ Darkseid แล้วก็จับแบทแมนไป แล้วซูเปอร์แมนก็ เอ่อ มีธุระติดพันที่ Multiverse ครับ หลักๆก็คือ Dark ก็คือตัว ตัวโกงที่แท้จริงกลับไม่ใช่ Darkseid กลับเป็น Dark Monitor ที่ชื่อว่า แมน แมนเดรก แมนดาร์ก อ่านไม่ออกเหมือนกัน
น่าจะแมนเดรก
อ่า ซึ่งทั้งซีรีส์มันไม่โผล่เลย มันโผล่ไปใน Final Crisis เล่ม Superman Beyond ไปสู้กับ ซูเปอร์แมนก็แพ้ พอมาโผล่มาเล่มสุดท้ายก็โดน Green Lantern กินโต๊ะตาย อู้เก่งตรงไหนเนี่ย
แต่หลักคือ Final Fantasy จบที่แบทแมนจบโดยการที่แบทแมนตาย
จบที่ จบที่ จบที่แบทแมนวาดรูป
แบทแมนวาดรูปอยู่ในถ้ำ
อ่า วาดรูปค้างคาว แทนที่จะวาดว่ากูติดอยู่ในนี้ช่วยกูด้วย ง่ายกว่าเยอะเลย
วาดรูปข้าวไง
เออ
สับ
จริง
ไอ้แบทแมนโอเคเราก็รู้ว่าเล่มหกที่มันตาย
อ่าฮะ ซูเปอร์แมนแบก
เป็นตัวเอง
แบกร่างอยู่
นี่ถึงขั้นเป็นปกในรวมเล่มปกแข็งเลยนะครับเนี่ยฉากเนี่ยฉากซูฉากแบทแมนเอ้ยฉากซูเปอร์แมนอุ้มสุดที่รักอยู่ในอ้อมแขน
ไม่เอาเดี๋ยวคนคิดมาก เออ พูดอะไร
คนเพื่อนรักกันคู่นี้โอ้โหสนิทสนมรู้ตัวจริงกันและกันใจ
อ่าฮะ
โอเคไปต่อได้ไปฟอร์คาวบอกนี้ไม่ต้องพูดมากเลยเพราะว่าเว็บเราลงละเอียดยิบสามเล่มรวด
ถัด ถัดมา ใช่ ไม่ต้องพูดมากเลยก็เจสันเพี้ยน
เจสันเพียง
ดิก ดิกก็สลด
ดิก
แล้วตอนหลังก็
เดบิ
ตอนหลังก็เป็นจนได้ เป็นแบทแมนจนได้
เดากันไปเดากันมา
อ่าฮะ
ท้ายก็จบที่ดิก
จบที่ดิกเกสันกลายเป็นแบทแมน
ที่ดีครับสมใจ
ต่อมานิวคริปตัน ก็คือ มนุษย์ชาวคริปตัน เอ่อที่เหลือ
ที่เป็นพี่น้องกับซูเปอร์แมน
ที่รอด ที่รอดชีวิตจากการระเบิดของดาวคริปตัน ได้มาถึงโลก
อืม
เดินทางมาถึงโลก และใช้ชีวิตอยู่ที่โลก แล้วก็โดน เอ่อ คน ทหารของ General Zod เดไปฆ่าคนไปฆ่าตำรวจทำให้มนุษย์โลกเกลียด เกลียดชาวคริปตัน ทำให้ชาวคริปตัน
อืม
ถูกแบนถูกแบนจากโลกยกเว้นซูเปอร์แมนที่เป็นชาวคริปตันที่ชาวโลกยอมรับ
อืม
เจเนเจเนอเรลซอสนี่มันตัวอะไรพี่
นี่คือนายพลชาวคริปตันคนหนึ่งที่
อ่า
เป็นเหมือนเป็นตัวร้ายสุดของชาวคริปตันด้วยกันนั่นแหละ
อ่า
มนุษย์โลกช่างเลือกนะ
อ่า
ถ้าคนอื่นไม่เอาแต่ซูเปอร์แมนโอเค
แล้วทีนี้ ทีนี้ชาวคริปตันเนี่ยก็เลยไปสร้างดาวขึ้นมาใหม่และตั้งชื่อว่านิวคริปตันแล้วก็ไปอาศัยบนดาวนั้น แล้วแม่ของซูเปอร์เกิร์ลเนี่ย ก็ดันไปปล่อยเจเนอเรลซอสออกมาจากแฟนทอมโซน ทำให้
ก็คือคุมขัง
ทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยไม่ไม่ เป็นห่วงไม่ไว้วางใจกลัวเจเนอเรลซอสมันวางแผนไม่ดีแน่ๆเลยก็เลยต้องขึ้นไปดูแลนิวคริปตันด้วย
อืม
ก็เลยฝากเมโทรโพลิสให้กับมอนเอล ก็คือชาวดาแซม ที่เป็นมนุษย์คริปตันที่อพยพ อพยพมา
ให้ทำหน้าที่แทนเป็นซูเปอร์แมนอยู่บนโลก
ใช่ ทำหน้าที่แทนอยู่บนโลก แล้วต่อมาก็ Blackest Night ซึ่งก็น่ารู้ๆกันอยู่ลงมาห้าตอนแล้วไม่ต้องพูดแล้วเนาะ
tie-in อีกโอ้โหกระหน่ำ เป็นเรื่องราวที่กินเนื้อเรื่องกินเล่มมาก กินไปหลายเล่มมากเล่มนู้นเล่มนี้คือแบบเล่มอื่น เล่มต่างๆก็ต้องพยายามมาเขียนเข้ากับเรื่องนี้ไม่รู้จะคิดอะไรกันแล้ว เดียวผมว่า ก็ยอมรับเลยแบบ Black Knight เข้มข้นมากสนุก ที่ผมเห็นถึงขั้น อย่าง Wonder Woman ที่ที่เพิ่งลงไปในในเว็บกับ เจ เอส เอ เป็นทำเล่มเฉพาะที่จะมา tie-in เลย คือปกติถ้าเป็น tie-in ปกติเนี่ยมันคือจะ running run ไปตามปกติของตัวเองแล้วว่าเข้าแต่ว่าเข้ามาในเหตุการณ์ด้วย เหมือน Green Lantern ใช่ไหม
อ่าฮะ
Green Lantern ก็ run เล่มมาสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดกินเข้าไปในในเรื่องนี้ แต่หัวอื่นอ่ะที่มัน running ของมัน ก็เกี่ยวมาของไม่เกี่ยวด้วยด้วยกันออกเล่มใหม่ นี่มันตีกินกันชัดๆ
อืมก็หาเรื่องขายไง
แล้วดูสิผลยอดขายยอดขายปีนี้ Blackest Night ฟาดเรียบเลย